สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าเรื่องคืนหลอนกับผมพรชัยนะครับ คืนนี้เราจะพาคุณไปสำรวจความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันของเราเอง เมื่อคุณต้องอยู่คนเดียวในความมืด แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงที่ไม่ควรจะมีอยู่ กับเรื่องราวของเสียงหลอนกลางดึกครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ที่เคยประสบพบเจอเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกด้วยตัวเองครับ คุณฟ้าครับ สวัสดีครับคุณฟ้า
สวัสดีค่ะพี่พรชัย สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ ฟ้ายินดีมากเลยค่ะ ที่ได้มาเล่าเรื่องของฟ้าให้ฟังวันนี้
คุณฟ้าครับ แค่ได้ยินชื่อเรื่องก็ชวนให้ขนลุกแล้วครับ เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นได้ยังไงครับ แล้วมันเป็นเสียงแบบไหนที่ทำให้คุณฟ้ากลัวได้ขนาดนี้
เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อประมาณสองปีที่แล้วค่ะพี่พรชัย ตอนนั้นฟ้าเรียนอยู่ปีสองแล้วก็เช่าหอพักอยู่คนเดียวค่ะ หอพักของฟ้าเป็นตึกเก่าๆหน่อยนะคะ แต่ก็อยู่ใกล้กับมหาลัยเดินทางสะดวกดีค่ะ ตอนนั้นฟ้าก็ใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ เรียนทำงานกลุ่มเลิกดึกบ้างเป็นบางครั้งค่ะ
แล้วเหตุการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นตอนไหนครับ
มันเกิดขึ้นช่วงปิดเทอมค่ะพี่พรชัย เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็กลับบ้านกันหมดแล้วเหลือฟ้าที่ต้องอยู่หอคนเดียว เพราะว่ามีงานค้างที่ต้องปั่นให้เสร็จก่อนเปิดเทอมค่ะ ตอนนั้นหอมันจะเงียบมากเลยนะคะ ห้องข้างๆก็ว่างเกือบหมด มีแค่ไม่กี่ห้องที่มีคนอยู่
บรรยากาศคงเงียบเหงาน่าดูเลยนะครับ
ใช่ค่ะพี่พรชัย มันเงียบจนได้ยินเสียงแอร์ทำงานเลยค่ะ คืนนั้นฟ้าก็นั่งทำงานหน้าคอมจนดึกเลยค่ะ น่าจะประมาณตีสองตีสามแล้ว คือทำงานเพลินจนลืมเวลาเลยค่ะ ตอนนั้นฟ้าก็เริ่มง่วงแล้ว ก็เลยจะปิดคอมแล้วก็ไปนอนค่ะ ทันทีที่ฟ้าปิดคอมนะคะพี่พรชัย ห้องมันก็มืดลงทันทีเลยค่ะ พอฟ้าไม่ได้เปิดไฟห้องไว้ เปิดแค่ไฟจากจอคอม แล้วก็มีแค่แสงจันทร์ส่องเข้ามาทางหน้าต่างนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ พอมันมืดแล้วก็เงียบมากๆเนี่ย ความรู้สึกแปลกๆมันก็เริ่มเข้ามาเลยค่ะ
ความรู้สึกแปลกๆ แบบไหนครับ
คือฟ้าได้ยินเสียงค่ะพี่พรชัย เสียงมันดังกลิกกลิกกลิกเบาๆนะคะ เหมือนเสียงอะไรบางอย่างกำลังเคาะเบาๆอยู่ที่ประตูห้องเลยค่ะ ฟ้าก็เอง เอ๊ะ ใครมาเคาะประตูห้องตอนดึกขนาดนี้ ก็เลยเดินไปที่ประตูแล้วก็ชะโงกหน้ามองที่ตาแมวค่ะ
แล้วเห็นอะไรไหมครับ
ไม่เห็นเลยค่ะพี่พรชัย ไม่มีใครอยู่หน้าประตูเลยสักคน ผนังทางเดินหน้าห้องก็มืดสนิทไปหมดเลย ไม่มีแสงไฟจากโถงทางเดินเลยค่ะ ฟ้าก็คิดว่าตัวเองคงหูฝาดไปเองละมั้ง ก็เลยกลับมาที่เตียง แล้วก็ล้มตัวลงนอนค่ะ
แล้วเสียงนั้นหายไปไหมครับ
ไม่หายค่ะพี่พรชัย พอฟ้ากำลังจะหลับนะคะ เสียงกลิกกลิกกลิกมันก็ดังขึ้นมาอีกค่ะ คราวนี้ดังชัดเจนกว่าเดิมเลยนะ เหมือนมันเคาะถี่ขึ้น แล้วก็ดังขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ เหมือนพยายามจะให้ฟ้าได้ยินให้ชัดๆเลยค่ะ คราวนี้ฟ้าก็เริ่มใจไม่ดีแล้วค่ะพี่พรชัย ก็คิดว่าอาจจะเป็นเสียงอะไรข้างห้องหรือเปล่า ก็เลยตั้งใจฟังอีกครั้ง แล้วก็ได้ยินเสียงนั้นอีกค่ะ กลิกกลิกกลิก คราวนี้ฟ้าแน่ใจแล้วว่ามันดังมาจากในห้องของฟ้าเองค่ะ
ในห้องเลยเหรอครับ แล้วมันดังมาจากตรงไหนครับ
มันดังมาจากมุมห้องค่ะพี่พรชัย ตรงที่เป็นตู้เสื้อผ้าเก่าๆที่ฟ้าไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคะ ตอนนั้นฟ้าขนลุกไปทั้งตัวเลยค่ะ แล้วก็หันไปมองตรงมุมห้อง แต่มันมืดมากจริงๆค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย ฟ้าก็เลยรีบเอื้อมมือไปคว้าโทรศัพท์มาเปิดไฟฉายนะคะ แล้วก็ส่องไปที่มุมห้องตรงนั้นเลยค่ะ แต่ก็ไม่เจออะไรเลยค่ะ พี่พรชัยไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ไม่มีอะไรที่ทำให้เกิดเสียงเคาะได้เลยค่ะ ฟ้าก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วนะคะ ก็เลยจะปิดไฟฉายแล้วก็วางโทรศัพท์ไว้ข้างตัว แล้วจะพยายามข่มตานอน แต่ทันทีที่ฟ้าจะปิดไฟฉาย เสียงกลิกกลิกกลิกมันก็ดังขึ้นมาอีกค่ะ คราวนี้ดังขึ้นกว่าเดิมอีกนะ เหมือนมันจงใจจะทำให้ฟ้าได้ยินให้ชัดๆเลยค่ะ
เออ แล้วคุณฟ้าทำยังไงต่อครับ
ฟ้ากรีดไม่ออกเลยค่ะพี่พรชัย ได้แต่รีบเปิดไฟหัวแตงสว่างโล่เลยค่ะ แล้วก็มองไปที่มุมห้องนั้นอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ คราวนี้ฟ้าไม่กล้าปิดไฟแล้วนะคะ ก็เลยพยายามข่มตานอนทั้งที่เปิดไฟค้างไว้เนี่ยเลยค่ะ แต่พอฟ้ากำลังจะหลับนะจ๊ะ คราวนี้ไม่ใช่เสียงเคาะแล้วค่ะพี่พรชัย แต่เป็นเสียงคนเดินค่ะ
เสียงคนเดินในห้องเลยเหรอครับ คุณฟ้าแน่ใจไหมครับ
แน่ใจที่สุดเลยค่ะพี่พรชัย มันเป็นเสียงฝีเท้าหนักๆนะคะ เดินช้าๆเลย ตึก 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 เหมือนคนกำลังเดินวนอยู่ในห้องของฟ้าเลยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นคือ มันไม่ได้เดินแค่ในห้องนะคะ เสียงมันเหมือนกำลังเดินวนรอบเตียงของฟ้าเลยค่ะ ตอนนั้นฟ้าตัวแข็งทื่อเลยค่ะพี่พรชัย ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว ได้แต่หลับตาปี๋แล้วก็สวดมนต์ในใจไปเรื่อยๆเลยค่ะ ท่องทุกบทที่นึกออกเลย ทั้งนะโมตัสสะ ทั้งคาถาอะไรก็แล้วแต่ที่เคยได้ยินมา สวดไปน้ำตาไหลไปเลยค่ะ เพราะกลัวมากจริงๆ แล้วเสียงเดินมันก็หยุดลงค่ะพี่พรชัย หยุดอยู่ตรงข้างเตียงของฟ้าเลยค่ะ ตรงฝั่งที่ฟ้ากำลังนอนตะแคงหันหน้าไปทางผนัง แล้วฟ้าก็ได้ยินเสียงถอนหายใจค่ะ เสียงถอนหายใจที่อยู่ใกล้มากๆเลยค่ะ ใกล้เหมือนคนยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ แล้วลมหายใจก็หลดอยู่ที่คอเลยค่ะ
เสียงเคร่งเครียด แล้วคุณฟ้าเห็นอะไรไหมครับตอนนั้น
ไม่กล้าลืมตาเลยค่ะพี่พรชัย ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว ได้แต่ภาวนาให้มันหายไป ขอให้มันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วฟ้าก็ได้ยินเสียงอีกค่ะ คราวนี้เป็นเสียงกระซิบค่ะ
เสียงกระซิบว่าอะไรครับคุณฟ้า
เสียงมันแผ่วมากค่ะพี่พรชัย เหมือนคนกำลังพูดอยู่ใกล้ๆหูเลยค่ะ แต่ฟ้าฟังไม่ชัดว่ามันกระซิบว่าอะไร แต่มันเป็นเสียงผู้หญิงค่ะ เสียงแหบๆเย็นๆ แล้วมันก็กระซิบซ้ำๆอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ฮือฮืออยู่ใกล้ๆหูเลยค่ะ ตอนนั้นฟ้าคิดว่าตัวเองต้องไม่รอดแล้วแน่ๆเลยค่ะพี่พรชัย ไม่รู้ว่าเสียงนั้นมันจะทำอะไรฟ้าบ้าง ได้แต่สวดมนต์อย่างเดียวเลยค่ะ จนกระทั่งเสียงนั้นมันเงียบไปค่ะ แล้วฟ้าก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย ฟ้าก็ยังคงหลับตาปีอยู่อย่างนั้นนะคะ จนกระทั่งฟ้าเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้
แล้วพอตื่นเช้ามา มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมครับ
พอฟ้าตื่นเช้ามานะคะพี่พรชัย สิ่งแรกที่ฟ้าทำเลยก็คือวิ่งไปเปิดไฟทั้งห้องเลยค่ะ แล้วก็สำรวจทุกซอกทุกมุมของห้องเลยค่ะ แต่ก็ไม่เจออะไรผิดปกติเลยค่ะ ไม่มีอะไรเคลื่อนย้าย ไม่มีรอยเท้าอะไรเลยค่ะ เหมือนเหตุการณ์เมื่อคืนเป็นแค่ฝันร้ายไปหมด แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ฝันค่ะพี่พรชัย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฟ้าก็ไม่กล้าอยู่หอคนเดียวตอนดึกๆอีกเลยค่ะพี่พรชัย ถ้าเพื่อนกลับบ้าน ฟ้าก็จะไปนอนค้างบ้านเพื่อน หรือไม่ก็กลับบ้านที่ต่างจังหวัดเลย ยอมเดินทางไกลดีกว่าต้องเจออะไรแบบนั้นอีก และทุกคืนก่อนนอน ฟ้าก็จะต้องเปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้เสมอ เพื่อให้ห้องไม่มืดสนิทเกินไปค่ะ ประสบการณ์ครั้งนี้สอนให้ฟ้ารู้เลยค่ะพี่พรชัย ว่าเสียงในความมืดเนี่ย มันน่ากลัวกว่าการเห็นอะไรซะอีก เพราะการที่เราได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัวตนของมันเนี่ย มันทำให้เราจินตนาการไปได้ไกลกว่า แล้วก็สร้างความหวาดกลัวได้มากกว่า และบางทีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นแค่เสียงลมหรือเสียงอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่ะ
เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวและน่าคิดมากๆเลยนะครับคุณฟ้า มันเป็นประสบการณ์ที่หลายคนอาจเคยเจอ แต่ไม่กล้าเล่า เพราะกลัวคนอื่นหาว่าบ้า ต้องขอบคุณคุณฟ้ามากๆเลยนะครับ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ขนหัวลุกนี้ ให้กับคุณผู้ฟังของเราในค่ำคืนนี้
ยินดีมากค่ะพี่พรชัย ยินดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ระมัดระวังในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดค่ะ
และสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม เล่าเรื่องคืนหลอนในค่ำคืนนี้ หากคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์น่ากลัวเกี่ยวกับเสียงปริศนาในความมืด หรือเรื่องหลอนอื่น ๆ ที่ทำให้คุณไม่กล้าอยู่คนเดียว อย่าลืมคอมเมนต์เล่าเรื่องของคุณใต้คลิปพอดแคสต์นี้ หรือหากเรื่องของคุณน่าสนใจ และอยากแบ่งปันประสบการณ์แบบเต็ม ๆ เรายินดีที่จะเชิญคุณมาสัมภาษณ์ออนไลน์ในรายการของเรานะครับ ส่งมาได้เลยครับ พวกเรายินดีรับฟังทุกเรื่องเล่าครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสุดหลอนในตอนต่อๆไป และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้รู้ทันทีที่มีตอนใหม่ๆออกมา คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ แล้วก็ระวัง เสียงที่มาพร้อมกับความมืด สวัสดีครับ